สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเหนือกว่าทุกการใช้ชีวิต The New Captiva
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
อ่ะอันนี้เส้นสปาเกตตี้
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นพาเมซาน
อ่าพาร์เม
พาร์เมซานชีส
นะครับ
ซานชีสอันนี้ก็เป็นเบคอน
อันนี้เป็นเบคอน
เบคอน
ครับ
นะครับพี่ อันนี้เป็นครีม
ครับ
อันนี้เป็นไข่แดงดอง
ไข่แดงอย่างเดียว
ครับผมพริกไทยดำ
ครับ พริกไทยดำ
พาเมซานที่เราขูดแต่ตอนขูดต้องพี่ต้องระวังมือว่าขมมาก
ขูดอีกที
มาโรยอีกที
ครับผม
นะครับ
โอเคเกลือ
อันนี้เป็น kosher salt
อ่า
ครับ
คือเกลือที่ไม่เค็มมาก
คือ อ๋อ
นะครับ แล้วนี้ก็ผงกระเทียมสวีเดน
อ่ะลองชิมนะฮะ
ครับผมขออนุญาตนะครับผม
โอเค วัยรุ่นหนึ่งเลย
อืม ไม่เค็มมากแต่เค็ม ครับผม อ่ะ
ได้ครับ
เราเริ่มลงมือกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะ โอเคฮะ
เฮ้ยเบคอนมันมันเป็นอ้วนๆเงี้ย
มันจะเป็นแบบหนา ใช่
คืออันนี้เราเป็นของ tradition original นะครับคือต้นแบบคือเขา
ครับ
ขอบคุณครับพี่มอสครับ
ข้าวคาโบนาร่าเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเขาไม่ได้เป็นแบบแบนๆอ่า
อ๋อ นี่นี่
ทำไม่เป็นหรอกครับอยากเห็นไปอยู่ในปากพี่มอสเดี๋ยวพี่มอสต้องคอยคอยทานนะคอยทานนะพี่
เอาดู เดี๋ยวอยากใช่ป่ะ เฮ้ย พี่ยังมีลูกเลี้ยงนะ
นั่นแหละ
ตาย
ผมจะไปฝากภรรยาพี่ด้วยที่บ้าน
อย่าอย่าอย่าเนี่ยอ๋อแล้วเขย่าอันนี้ทอดลงไปครับ
ครับผมครับ อ่านิดนึงก็ทำเป็นแค่นี้นะ
สักประมาณหนึ่ง
ครับ
ครับโรยเกลือนิดหน่อย
โอเค
ปึ๊บอันนี้อันนี้เส้นสปาเกตตี้หรือ
ครับ
บะหมี่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเส้นสปาเกตตี้
ใหญ่
เป็นเหมือนโซบะปะ
ใหญ่มากเลยนะ
เหมือนยากิโซบะปะอ่า ผมเป็นมือใหม่นะ
เปิดเข้าไปประมาณหนึ่งครับนี่
ครับผม ทำปีละเมนูอ่ะ ปีละทีอ่ะ
มันจะมีรายการนะครับชิมไปบ่นไปนะครับอันนี้ทำไปถามไปนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามเข้าไปไหม
นี่ถ้าไปบอกเขาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะเจ้าของร้านอาหารที่อร่อยเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อนะเนี่ย
เออ ผมจริงใจอ่ะ
เข้ามา
มาเลย
ที่ใส่เกลือโรยนิดนึงแล้วดึงออก
ช่วยเข้ามา ร้านนั่นดีกว่าไหม รู้แล้วต่ายเข้ามาทำไม
ครับ
เช็คบัญชีอย่างเดียวนี่ไง
ไม่มีบัญชีเขาเชื่อซื้อตรงโทรถามเดียวยอดเป็นไงบ้าง
ผมเทลงไปเลยครีม
คุณมอสมานี่แบบโอ้โหผู้ดูแลแบบแน่นมากอ่ะ
นี่เขาเขามาดูเพราะอะไรรู้ป่ะเขาไม่เคยเห็นเจ้าของร้านมาครั้งแรกทำครอบครัว
เห็น เอียด
ผมไม่พูดอะไรครับ
ผมมันเหม็นมากอะผมเทเลยนะ
เดี๋ยวไปพูดข้างบนไม่พูดอะไร
เป็นไงอะ
ไม่พูดครับ
ไม่พูดเหรอ
เดี๋ยวไปคุยข้างบน
เดี๋ยวผมขอชิมก่อนแล้วกัน
โอเค
ปื๊ด
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นี่ไง สุดยอด
โอเค
สุดยอดตรงชีสนี่แหละฮะ
นี่
ได้แล้ว
เอาครับพี่
สุกอยไหมฮะ
คอฟฟี่
สุกอยเดสเน่
ผลิตผลของต่ายข้างบนออกมาแล้วนะฮะ ลักษณะนี่ก็ ผมให้ สามดาวครับ เอาสามดาว
โอเคเอา
ผมให้ผมให้สี่ของพี่เอได้หน่อย
เดี๋ยวขอชิมก่อน อ่า
ชิมข้างบนดีกว่า
โอเคโอเค
นะเราส่งขึ้นไปนะ
โอเค โอเคอ่ะส่งนะ
ส่งไป
เดี๋ยวเราขึ้นทางลิฟต์เลยดีกว่า
เอาส่งไง
ดีไหมครับ
มาแล้วครับ
อ่ะ
เปิดมา
อ่ะคุณเข้าไปดิ
เรียบร้อยครับผม ปึ๊ด
อ่ะโอเค
แล้วก็ปิดนี่ใช่ไหมฮะปึ๊บกดชั้นสองไปเรียบร้อย
ครับ ส่งเลย โอเคอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปรอทานข้างบนเลยโอเคครับไปเจอกันครับ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับผมไป
ฮาจริงจังมาก ครับผมอ่านี่
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต่ายพอเข้าครัวแล้วแบบคือดูภายนอกเนี่ย
ครับ
ไม่คิดว่าจะเข้าครัวได้อะ
หน้ากล้องเนี่ยอาจจะเห็นว่าใช้มือทำแต่ถ้ากินแล้วหลับตาเนี่ยอาจจะ imagination ว่าใช้เท้าทำอ่าลองชิม
แต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เราลองเลยนะผมระเบิดเลยนะ
ได้ครับพาเมซานอ่าครับอันนี้เดี๋ยวขอชิมฝีมือตัวเองไปด้วย
ชอบกินชอบกินครีมช็อตไอ้ครีม
ใช่ครีมช็อตครีมช็อต
ซอส อย่างนี้ก็ต้องชอบแบบพวกกุ้งที่ราดครีมซอส
ใช่ใช่ครับ ใช่ทางนั้นหมดไอ้พวกแบบ smoked salmon ครีมซอสอะไรเงี้ยได้หมดเลย
แล้วผอมได้ไงเนี่ย
เฮ้ยแต่ก่อนผมว่าเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนหลังๆพยายามหาเวลาแบบไปต่อยมวยออกกำลังกายอะไรเงี้ยอาทิตย์นึงสักสองสามวันเลยครับ
อืม อืม
จะบอกว่าแต่ก่อนผมใส่กางเกง เอว สามสิบหก และคนที่ทำให้ผมผอมได้คือค่อยๆผอมมาเรื่อยๆคือ ปฏิภาณเนี่ยครับเพราะว่า
วีรพล
อ่าธีรพล
สามมุมอ่า
ก็ตัวจริงไงปฏิภาณเออเพราะแต่ก่อนมันจะมาช่วงแบบทานอาหารเย็นพอดีอะไรเงี้ย
สามมุมสามมุมอ่า ทำไมตอนนั้นพี่ผอมเหรอ
พอ เฮ้ยพี่เท่มากเลยตอนนั้นตอนนี้ก็เท่ตอนนี้ก็เท่แต่ตอนนั้นกำลังเป็นแบบเหมือนกำลังเข้าสู่วัยรุ่นต้องมีไอดอลไง
โอ้โห อ่า
นี่ออกมาแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยแม่งไม่กินข้าวเว้ยเราต้องงดข้าวปกตินี่คือตีกับพี่ชายเรื่องแย่งข้าวกันนะแต่คือสามหนุ่มสามมุมมาปุ๊บนี่คือแบบ
ตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณหกแปดนะแต่ว่าแต่ว่าตัวเตี้ยกว่านี้เยอะไงพี่นึกถึงเด็กปสามปสี่อะ
ใช่ เราจะออกพุงเนาะ
มาแต่โอ้โหแล้วแบบโอ้โหสุดยอดเนี่ย
ตัวตาต่อมแต้มอะ
เออถูกฮะเป็นไงครับรสชาติ
โอเค โอเคครับไม่คือปกติเนี่ยคาโบคาโบนาเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งคือมันมาก
ครับ อ่าอ่า
แต่นี่คือใส่กำลังดีไม่เยิ้ม
โอเคครับเกาะเส้นอะไรเงี้ยใช่ไหม
อือหือ
ได้อยู่ใช่ไหมครับ
อือหือ
อันนี้คือ
ผมให้ผมให้สี่ดาว
สีดาวโหขอบคุณครับเต็มเท่าไหร่ร้อย
เต็มห้าดาว
โอเคโอเค
ยังไม่อาจจะยังไม่ถึงแบบห้าดาวเท่าไหร่อ่าเพราะว่า
อ่าโอเคอ่ายัง
ยังต้องฝึกสักนิดนึง
นิดนึงอ่าเดี๋ยวผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์ครับโอเคครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เด็ดเหมือนกันครับ
ระวังพัด อันนี้อะไรครับ
สตูเนื้อครับ
สตูเนื้อ ลองอันนี้ไม่ได้ทำเอง
ไม่ได้ทำเองครับอันนี้ต้องเป็นเชฟใช่เพราะเขาต้องตุ๋นนานมากคือจริงๆเราดูเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนน้ำมันแห้งมากแต่เราตุ๋นจนแบบรสชาติทุกอย่างมันซึมเข้าไปในเนื้อหมดแล้ว
ที่ทางร้านทำทางร้านทำโอเคครับ ก็มาอยู่ในเนื้อเลย อืม มันเข้าไปเนื้อแล้ว
ใช่ใช่ครับ ต้องมาลองชิม
แล้วเนื้อแล้วเนื้อนุ่มมาก
นุ่มไหมฮะเด็ดไหมฮะ
นุ่มนุ่ม
ครับอันนี้เอ่อแซลมอน butterfly ครับครับอันนี้ก็จะมีแบบเราจะ
อันนี้แซลมอน
มีความเน้นหลักหน่อยก็จะมีแบบน้ำจิ้มให้เลือกสามอย่าง
ครับ
อาจจะมีเป็น mango มีเป็นแบบยำแบบไทยๆหน่อยอันนี้ออกซาลซ่า
อันนี้เดี๋ยวเราเราลองเลยดีกว่า
ครับผม เด็ดเด็ดเด็ดส่วนใหญ่แบบพวกคุณผู้หญิงที่แบบรักษา shape เพื่อสุขภาพหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องอันนี้เลยอะไรเงี้ย
อ่า <laughs>
แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เมนูสำหรับผู้หญิงเดียวเพราะบางคนแบบอยากวันนี้เบาๆหน่อยก็
ซาลซ่าก่อน
จัดแซลมอน เด็ดแต่ผมชอบเป็นแบบไทย
ซาลซ่า mango อ่ะ
อันเนี้ยเป็นแบบน้ำยำหน่อย
มันน้ำยำเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
อันนี้ก็จะดูแบบสุขภาพมากขึ้นก็มีแบบ
อันนี้ต่อ
baby spinach ข้างล่าง
อืม
นี่
แล้วปกติทำอาหารทานอยู่ปะ
ไม่ครับ ไม่มีเวลาครับ คืออยากบอกว่าไลฟ์สไตล์เป็นคนแบบเปิดร้านอาหารจริง แต่ว่าชีวิตจริงเนี่ย กินแต่อาหารกล่อง คือเป็นแบบอาหารแช่ฟรีซ <laughs> อายมากเลย จริงๆ คือเป็นคนที่แบบเออเป็นคนอย่างนั้นน่ะแต่ว่า
บ้าน
คือขนาดบ้านคือบางทีขี้เกียจออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยจะรู้สึกแบบ
อืม
เอากินเนี่ยอะไรกันอะไรเงี้ยง่ายๆอะไรเงี้ย
ง่ายๆจบ
ใช่ง่ายๆจบ แต่ว่าขนาดบ้านอยู่แบบข้างล่างคือมีของกินตลอดนะ
อ่าแต่ขี้เกียจ
แล้วก็อีกอันนึงก็ฟู้ดแลนด์เลย
ขี้เกียจรอ